เกิดอะไรขึ้น ขิงชุติกาญจน์ ขอถอนตัวจากการประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต กลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก เพจมิสแกรนด์ภูเก็ตได้ออกมาแจ้งข่าวว่าหนึ่งในผู้เข้าประกวด 20 คนสุดท้าย อย่างขิงชุติกาญจน์สุวรรณโคตรที่เป็นตัวเต็งในการประกวดครั้งนี้ ขอถอนตัวและจะดำเนินกิจกรรมต่อไป โดยมีผู้เข้าประกวด 19 คน โดยระบุในข้อความว่า จากการที่มีการประกาศให้ขิงชุติกาญจน์สุวรรณโคตรเป็นผู้เข้าประกวด 20 คนสุดท้ายของมิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 กองประกวดขอแจ้งให้ทราบว่าขิงชุติกาญจน์จะไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับกองประกวด และได้แสดงความประสงค์ในการสละสิทธิ์เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตที่จะมีขึ้นในช่วงวันที่ 8-15 พฤศจิกายนนี้ โดยขิงชุติกาญจน์ได้มีการชี้แจงเหตุผลในการถอนตัวครั้งนี้กับกองประกวดเป็นที่เรียบร้อย กองประกวดเห็นว่ามีเหตุผลดังกล่าวเป็นเหตุอันควร จึงอนุญาตให้ขิงชุติกาญจน์ถอนตัวจากการประกวดในครั้งนี้ สำหรับขิงชุติกาญจน์สุวรรณโคตรเป็นสาวตาคมผิวเข้ม จากจังหวัดนนทบุรี เกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2542 อายุ 23 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตร จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สามารถพูดได้ 3 ภาษา ทั้งไทย อังกฤษ และเยอรมัน ซึ่งสมัยเป็นนักศึกษา เธอคือสาวเรียนดี กิจกรรมเด่นเลยทีเดียว โดยเคยได้รับทุนพัฒนาแอปพลิเคชัน ภาษาเยอรมัน จากสถาบันเกอเทที่ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อปี 2015 ทุนเรียนภาษาเยอรมันที่ประเทศเยอรมันเต็มจำนวน จากสถาบันเกอเล่เมื่อปี 2016 คุมโปรเจกต์สอนภาษาอังกฤษที่นำอาสาสมัครต่างชาติมาสอนที่โรงเรียนในพื้นที่กันดารของประเทศไทย รวมถึงออกแบบหลักสูตรที่ใช้ในการสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนปลายพญาจังหวัดกระบี่ภายใต้ชมรมไอเซคแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นต้น โดยก่อนหน้านี้ขิงชุติกาญจน์เคยทำงานเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษ พิธีกร2ภาษา และปัจจุบันยังเปิดคอร์สสอน speech ให้กับนางงามยุคใหม่ตามบริบทของแต่ละเวทีอีกด้วยขิงชุติกาญจน์ไม่ใช่นางงามหน้าใหม่ในวงการ เพราะเธอนั้นเคยเข้าประกวด Miss Universe Thailand มาแล้วถึง 2 ครั้ง โดยผ่านเข้ารอบ 30 คนสุดท้ายในปี 2020 และผ่านเข้ารอบ 15 คนสุดท้ายเมื่อปี 2021 อีกทั้งเธอยังเคยเป็นเจ้าของโปรเจกต์เพื่อสังคมที่มีชื่อว่า Voice for Victim เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงในทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถูกล่วงละเมิดทางเพศทำให้เธอนั้นถูกจับตามองว่าเป็นตัวเต็งในการแข่งขันมาโดยตลอด แต่เธอยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและบุคลิกภาพที่เป็นสาวมั่น จนมีฐานแฟนคลับพอสมควร แม้จะยังไม่สมหวังในเวทีแรก แต่เธอก็ยังไม่หยุดเดินหน้าคว้ามง โดยไปต่อที่เวที Miss Fabulous Thailand หรือ Miss ฟ้าบุญเลิศ เวทีประกวดนางงามในรูปแบบรายการเรียลิตี้ที่ได้สร้างตำนานเอาไว้มากมาย และได้กลายเป็นไวรัล ซึ่งเธอสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Fabulous Thailand ในปี 2022 มาได้ ตามความคาดหมาย และย้ายไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆ ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่ง หลังจากนั้นขิงชุติกาญจน์ก็ได้กลายเป็นตัวแทนสาวไทย เพื่อเข้าร่วมการประกวด Miss Fabulous International 2022 โดยเธอมีพัฒนาการที่ชัดขึ้น ทั้งความสวย รูปร่าง และที่มีดีมาตั้งแต่แรก คือ speed และสมอง และยังคงรักษามาตรฐานไว้เช่นเคยทำให้เธอนั้นสามารถคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ